อืม คลิปวันนี้มันไม่ได้มีมากมายนะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งไปซื้อลูกบิดมา มีสองอัน แต่ว่าน้องคนนึงเขาบอกว่าให้มาช่วยแก้แต่ละหน้าเนี่ยรูปทรงรูปทรงของใบหน้าแต่อันนะนะ เดี๋ยวเล่นมือเดียวให้ดูแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้มือเดียวอาจจะไม่ค่อยเร็วกว่า คนที่เขาชอบไปเล่นกันอยู่นะ ไอ้รูปทรงแบบนี้มันง่าย ไอ้รูปทรงแบบเนี้ย เคยบิดสี่ห้ารอบมันนะ ที่มันเป็นรูปทรงอย่างเงี้ย เนี่ย ไอ้รูปทรงแบบเนี้ยมันบิดง่าย แต่อีรูปทรงเนี่ยมันจะบิดยากหน่อยนึง นะ เล่นมือเดียวอ่ะ คือสับเราไม่ค่อยชอบเล่นสองมือหรอก อีกรูปทรงหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นแบบนี้ไหม เออ แล้วหมุนแบบนี้ อ่า จากนั้นนี่ ดูนะ ไอ้ที่มันเป็นเนี้ยนะ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ สี่ด้าน แล้วตรงนี้ก็เกิดจากกาบาทเนี่ย วิธีการแก้ให้มันเป็นหน้าเดิมนะ ไอ้ที่เป็นสีเหมือนเดิมนะ นี่เด็กบางคนเขารู้ บางคนเขาไม่รู้หรอกว่ารูปเล่นลูกบิดแล้วเขาเล่นยังไงนะ อืม เนี่ย แค่เนี้ย นะ ถ้าเผื่อใครสงสัยว่าน้องคนไหน น้องเมื่อก่อนที่มาเล่นอยู่บ่อยๆนะ น้องคนนั้นเขาชื่อเปานะ ตอนนี้เขามีลูกบิด แต่ว่าเขาบางทีเขาก็จะมาเล่นบางทีไม่เล่นอ่ะ นะ ถ้าเผื่อใครชอบลูกบิดนะ ก็ไปซื้อเอาเองแล้วกัน แต่ว่าลูกบิดแต่อันเราซื้อราคาไม่เท่ากัน เก้าสิบห้า แล้วก็อันนึงก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แพงนะ บอกว่าบางอันราคาเท่ากันบางอันไม่เท่ากันนะ แค่นี้แหละ